มาตามคำเรียกร้องนะคะทุกคนใครที่ดู Turning Red เขินแรงเป็นแพนด้าแล้วบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะคะ ซึ่งเนยดูแล้วต้องบอกว่าชอบมากๆๆๆเลย แล้ววันนี้เนยก็เลยไปนั่งแบบดูอีกรอบหนึ่งทุกคน แล้วเราก็ไปหา Easter egg กันมา ฝากทุกคนกันนะคะ วันนี้เนยมีทั้งหมด 25 Easter egg เรื่องจริงที่เราอาจจะยังไม่รู้ของเรื่อง Turning Red นั่นเองนะคะ และต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ดูไปดูก่อนเลย เพราะว่าคลิปนี้มีสปอยนะคะทุกคน ใครพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลย 1. ขอเปิดด้วย Easter egg ที่เชื่อมไปถึงหนังเรื่องใหม่ที่ฉายกันกลางปีอย่าง Lightyear พิกซ่าก็ไม่พลาดที่จะเอามาเป็น Easter egg ของเรื่องนี้ โดยมีตาบัคไลเยียอยู่บนสเก็ตบอร์ดของมีเรียมนั่นเอง 2. ในฉากที่คุณแม่กำลังเตรียมอาหารเช้าให้เหมยหลิน เหมือนกับโจ๊กในเรื่องมู่หลานเป๊ะๆเลย เพื่อนๆลองดูสิคะ 3. ในเรื่อง Turning Red มี Easter egg ของเรื่องเบาอยู่ถึง 2 ที่เลยค่ะ ทั้งในฉากที่เหมยหลินกำลังจะลงรถเมล์เราก็เห็นป้ายร้านที่ชื่อว่าเบา Restaurant และในฉากทานข้าวร่วมกันของครอบครัว เราก็เห็นน้องเบาโผล่มาอีกเช่นกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะทั้งสองเรื่องนี้มีผู้กำกับคนเดียวกันค่ะ ก็คือคุณโดมี่ฉีนั่นเอง 4. เพื่อนๆคิดว่าผู้ชายที่เป็นอาจารย์ของเหมยหลินเขาหน้าตาคุ้นๆไหมคะ ซึ่งเนยคิดเอาไว้แล้วนะ ว่าหน้าตาเขามันคุ้นมาก เหมือนกับคุณชาวมันส์จากเรื่องอาปู่ซ่าบ้าพลังเลย เพื่อนๆคิดว่าเหมือนกันไหมเนยว่าเหมือนนะโครงหน้าคือใช่เลยอะ 5. แพนด้าแดง เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแพนด้าแดงเนี่ยมีจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือมีนะคะ แพนด้าแดงชื่อเป็นหมี หน้าตาคล้ายแรคคูนค่ะ แต่รู้หรือไม่คะว่าแพนด้าแดงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหมี ความเป็นแพนด้าหรือว่าแรคคูนเลย น้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย ตั้งแต่ประเทศอินเดียทิเบตเนปาลภูฏาน จีนเมียนมาสำหรับบ้านเราก็มีน้องเหมือนกันนะคะ หาชมได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ชาวภูฏานเชื่อว่าแพนด้าแดงเป็นการกลับชาติมาเกิดของพระในพุทธศาสนาค่ะ หากพบเห็นแพนด้าแดงถือว่าเป็นลางดีนะทุกคน ต้องปล่อยให้เป็นอิสระ แล้วก็อย่ารบกวนน้องเขานะคะ หากน้องเจอศัตรูหรือมีภัย แพนด้าแดงจะยืนด้วยสองขาหลัง แล้วใช้ขาหน้าชูชี้ฟ้าให้สูงที่สุดค่ะ เป็นการข่มขวัญศัตรูในว่าข้าตัวสูงใหญ่เหมือนหมี เหมือนกับในฉากนี้เป๊ะๆเลยทุกคน คือมันน่ารักมากๆ 6. หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของฝั่งพิกซ่าเลยนะคะ ที่มีการให้ตัวเอกของเรื่องใส่แว่น และเป็นผู้หญิงด้วย ส่วนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีปู่คาวจากเรื่องอัพนั่นเอง ทางดิสนีย์และพิกซ่าเนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจในเรื่องของความไม่ perfect มากขึ้น ที่แบบไม่จำเป็นต้องหุ่นดี ไม่จำเป็นต้องสวยมาก ไม่จำเป็นต้องหล่อเวอร์ ถึงจะได้เป็นตัวเอกนั่นเอง 7. ทามากอจิ ของเล่นหน้าตาน่ารักรูปทรงไข่ ที่ชื่อว่าทามากอจิ เป็นของเล่นของบริษัทบันไดค่ะ วางขายครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน ปี 1996 แล้วคือด้วยความน่ารักปุ๊กปิ๊ก ไม่ถึงปีเจ้าของเล่นหน้าตารูปไข่ก็ฮอตฮิตไปทั่วโลกค่ะ จนถึงปี 2021 มีการคาดการณ์ว่าทามากอจิเนี่ยถูกขายไปมากกว่า 83 ล้านชิ้นทั่วโลกเลยนะคะ 8 เอาจริงๆค่ะ ตอนที่ดูรอบแรกนะ เนยไม่สังเกตเห็นเลยค่ะ แต่พอไปย้อนดูรอบ 2 ก็เจอสติกเกอร์เป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในฉากนี้จริงๆ มันก็คือน้องนีโม่นั่นเอง ใครเห็นน้องนีโม่ในฉากนี้บ้าง ต้องบอกว่าเทพมากนะคะ ถ้าหาเจอ 9 เหมยหลินจะกลายเป็นแพนด้าแดงก็ตอนที่เธอมีอารมณ์แบบขั้นสุดโอเคปะ ถ้าไม่โมโหหรือว่าไม่เขินจนหน้าแดงเหมือนในฉากนี้ที่เธอจินตนาการถึงหนุ่มนักร้องที่เธอชอบ แต่มาอยู่ในรูปของครึ่งคนครึ่งสัตว์ทะเล มีความคล้ายคลึงกับหนังเรื่องนึงอย่างลูก้า เพื่อนๆคิดว่ามันคล้ายกับลูก้าไหมคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ 10 JanSport เป็นแบรนด์กระเป๋าสะพายชื่อดังของอเมริกาค่ะ เราจะเห็นว่าเหมยหลินก็ใช้กระเป๋าเป้สะพายที่หน้าตาเหมือนกับ JanSport เลยค่ะ แต่ในหนังเนี่ยเขาถูกเปลี่ยนเป็นชื่อ Backsport แทน 11 ฉากเปิดตัวแก๊งเพื่อนๆของเหมยหลิน จะมีเพื่อนของเธอคนนึงค่ะที่ชื่อว่าปริยากำลังอ่านนิยายเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า
Nightfall.
ซึ่งก็เป็นการล้อเลียนนิยายชื่อดังอย่างทไวไลท์นั่นเอง แถมชื่อนักเขียนของ
Nightfall.
ที่ชื่อว่าโรเบอร์ตา โมเยอร์ ก็คือล้อเลียนผู้แต่งทไวไลท์ที่ชื่อว่าสเตฟานี เมเยอร์นั่นเองค่ะ 12 ยังอยู่กันที่แก๊งของเพื่อนเหมยหลินนะคะ ที่ชื่อว่าแอบบี้ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยชุดของแอบบี้ก็มีความคล้ายเป็นลายดอกไม้เหมือนลายประตูจากเรื่อง Monster Inc. ค่ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ 13 เรื่องราวใน Turning Red จะเกิดขึ้นในเมืองโตรอนโตในแคนาดา และมีฉากสถานที่สำคัญสำคัญถึง 3 แห่งปรากฏอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ได้แก่หอคอย CN Tower Sky Dome ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Rogers Center และโรงเรียน Lester B. Pearson 14 Pearl ของ Pixar Spark Shot ในฉากห้องนอนของเหมยหลินเราจะได้เห็นน้อง Pearl จาก Pixar Spark Shot ด้วยนะคะ 15 Barrel จาก Pixar Spark Shot ยังอยู่กันในห้องนอนของเหมยหลินค่ะ ถ้าสังเกตที่สมุดของเหมยหลิน เราจะเห็นว่ามีน้องกระต่าย Barrel จากโปรเจกต์ Pixar Spark Shot ด้วยค่ะ 16 ในเรื่องนี้มีมิกกี้เมาส์ซ่อนอยู่ด้วยนะ อยู่ในฉากอาหารเช้าที่เป็นโดนัทวางอยู่ เป็นรูปมิกกี้เมาส์นั่นเอง เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมคะ 17 ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ที่ป้ายทะเบียนรถของแม่เมยลิน จะเขียนเป็นคำที่อ่านว่า System ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเนยขอเดานะว่ามันน่าจะเป็นเพราะเหมือนกับ character ของคุณแม่ ที่เป็นคนแบบเจ้าระเบียบก็คือต้องเป๊ะเวอร์ และไม่ยอมฟังความคิดเห็นของใครนั่นเองค่ะ 18 Toronto Raptors Jersey หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันก็คือชุดนักบาสเกตบอล ซึ่งในเรื่องเราจะเห็นไทเลอร์ที่เป็นคู่ปรับของเหมยหลิน สวมชุดบาสเกตบอลเบอร์ 15 นั่นเอง 19 Easter egg ที่มีอยู่ในหนังแทบทุกเรื่องของพิกซ่าเลยนะคะ ก็คือ Pixar Ball ค่ะ ซึ่ง Pixar Ball นี้นะคะ เราจะได้เห็นลูกบอลสีเหลืองลายดาวนี้ ปรากฏอยู่ที่สระว่ายน้ำของบ้านไทเลอร์ค่ะ 20 วันที่ 25 ในฉากที่คุณแม่เล่าที่มาว่าทำไมเหมยหลินถึงกลายเป็นแพนด้าแดง พร้อมกับบอกเหมยหลินว่ามีทางแก้ไขค่ะ แต่ต้องทำพิธีในคืนวันจันทร์สีเลือด ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 25 ค่ะ และตัวเลข 25 นี้ก็มีที่มาด้วยนะคะ ซึ่งก็คือในหนังเรื่อง Turning Red คือหนังเรื่องที่ 25 ของพิกซ่านั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าดิสนีย์คือคิดมาครบมากเวอร์เป๊ะมากเลย 21 ในฉากทำพิธีสะกดแพนด้าแดงนั้น เราจะเห็นมีการใช้วงกลมเพื่อเป็นเชื่อมต่อวิญญาณของทั้งสองโลก เหมือนในวงกลมของเรื่องโซล แถมยังใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางเหมือนกันด้วยนะคะ 22 รถ Pixar Planet ก็เป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งอยู่ในฉากที่เหมยหลินหนีออกจากพิธีสะกดแพนด้าแดง แล้วรีบไปให้ทันคอนเสิร์ตที่สกายโดมนั่นเอง 23 ในฉากที่เหมยหลินและเพื่อนๆ คิดแผนการเพื่อจะหาเงินมาซื้อตั๋วไปดูคอนเสิร์ตนั้น เราจะเห็นสติกเกอร์รูปยูนิคอร์นที่เป็นม้ายูนิคอร์นจากเรื่อง Inside Out ด้วยนะคะ 24 เลข A113 เป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่พิกซ่ามักจะใส่ไว้ในแทบจะทุกเรื่องเลยค่ะ ในเรื่องนี้ก็มีกันเช่นเคยนะคะ อยู่ใน end credit ท้ายเรื่องเลยค่ะ 25 เลขแห่งความตาย หลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมแม่ของเหมยหลินถึงไม่ค่อยชอบ ไม่ถูกใจที่จะให้เธอไปดูคอนเสิร์ตของวงโฟร์ทาวด้วย จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนจีนค่ะ เลข 4 ออกเสียงในภาษาจีน คล้ายกับคำว่าความตาย ซึ่งมีความหมายแบบไม่ดีค่ะ คนจีนส่วนใหญ่จึงหลีกเลี่ยงที่จะใช้เลขนี้นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 25 เรื่องจริงจาก Turning Red ที่เนยเอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนยไว้เลยนะคะ